สวัสดีครับแฟนมวยก็จะมาพูดถึงศึก ONE 170 ต้อนรับศักราชใหม่ ก็เข้ามาแล้วถึง 9 คู่ด้วยกันนะครับบอสชาตรีจัดหนักจัดเต็มให้แฟนมวยได้ดูคู่มวยแบบจุใจแบบฉ่ำๆนะฮะโอ้โหก็นำโดยตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนและซุปเปอร์เล็กกับนิโคคาริโลนะครับ และคู่มวยที่เหลือมีแต่คู่มวยเดือดคู่มวยที่โคตรน่าดูนะครับบอสชาตรีเนี่ยก็เอาใจแฟนมวยชาวไทย เอาใจแฟนมวยพันเดือดนะครับจัดกติกา MuayThai ไปแล้วถึง 8 คู่ด้วยกันนะครับโอ้โหมี MMA แค่คู่เดียวนะครับที่ขึ้นไปมาแล้ว 9 คู่นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่า ในศึกนี้เนี่ยแฟนมวยชาวไทยเนี่ยจะตั้งตารอคอยแล้วก็เข้าไปชมที่สนาม Impact Arena เมืองทองธานีจนแบบล้นหลามนะฮะ และผมก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่แฟนมวยชาวไทยอย่างเดียวนะครับยังมีแฟนมวยชาวต่างชาติ และแฟนมวยจากทั่วโลกเลยนะฮะที่จะเข้ามาชมในศึกนี้นะครับที่สนามแล้วก็ทางถ่ายทอดสดนะฮะโอ้โหที่ทาง ONE Championship เนี่ยถ่ายทอดสดไปแล้วเกือบ190 ประเทศทั่วโลกนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะฮะผมก็ตั้งตารอดูกับแฟนมวย ตั้งตารอดูในศึกนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามีแต่คู่มวยเดือด คู่มวยที่แบบว่าน่าดูกันทั้งนั้นนะฮะ ซึ่งผมก็จะมาไล่เรียงตั้งแต่คู่แรกยันคู่ที่ 9 เลยนะฮะเริ่มตั้งแต่คู่ที่คลอดออกมาคู่แรกเลยตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนเนี่ยจะเป็นการรีแมตช์ชิงแชมป์โลก MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทนะฮะ ซึ่งในไฟต์ล่าสุดของซุปเปอร์บอนสามารถปราบโจลงมาได้นะครับทำให้เขาเนี่ยได้สิทธิ์ในการชิงแชมป์กับตะวันฉายอีกครั้งนะครับโอ้แฟนมวยคิดว่าตะวันฉายจะสามารถย้ำแค้นซุปเปอร์บอนได้ไหมหรือว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยจะแก้มือล้างตาได้โอ้โหแฟนมวยคิดอย่างไรกับคู่นี้ฮะ โดยคู่รองของรายการก็จะเป็นซุปเปอร์เล็กจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ONE MuayThai รุ่นแบนตัมเวทกับนิโคคาริโลนะครับโอ้โหซึ่งแฟนมวยหลายคนเนี่ยก็บอกว่าไฟต์นี้เนี่ยซุปเปอร์เล็กยังไงก็หวานครับหวานเจี๊ยบแน่นอนโอ้โหแต่ผมว่ามันก็ไม่ง่ายนะครับนิโคก็โอ้โหเป็นนักมวยที่ค่อนข้างอันตรายอาวุธหนักแถมได้ใหญ่ด้วยนะครับโอ้โหซุปเปอร์เล็กจะประมาทนิโคคาริโลไม่ได้นะครับเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยเพิ่งจะขยับมาชกในรุ่นนี้ไปเพียงแค่ไฟต์เดียวในไฟต์ที่เอาชนะแฮกเกอร์ตี้แล้วนะฮะแล้วไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่2นะครับต้องมาดูว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะสามารถปราบนิโคได้หรือเปล่าหรือว่านิโคเนี่ยจะสามารถมาคว่ำซุปเปอร์เล็กมาดับซุปเปอร์เล็กได้แฟนมวยก็อย่าลืมติดตามชมคู่นี้กันนะฮะแฟนมวยมองอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับ และคู่นี้นะครับใครก็หยุดเขาไม่ได้สำหรับซอลินอูนะครับที่ฟื้นจากการบาดเจ็บนะฮะที่รถลงเขาแล้วนะฮะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บแต่เขาบอกว่าโอ้โห no problem สบายๆนะครับสามารถชกกับเสกสรรได้นะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้ก็เดือดไม่แพ้กันนะครับเป็นคู่ที่แบบว่า ถอยหลังหกล้มกันทั้งคู่นะครับโอ้โหแฟนมวยเนี่ยมองอย่างไรสำหรับคู่นี้คิดว่าเสกสรรหรือซอลินโอจะคว้าชัยนะครับโอ้โหก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับและมาถึงคู่นี้นะฮะก็เดือดไม่แพ้กันนับน็อกต้องมีไอ้หมัดเคว้งควายเสือเล็กที่สามารถความได้มาถึง9ไฟนะครับจะ ระห่ำเดือดกับทานชินนักชกจอมบูจากเมียนมานะครับโอ้โหคู่นี้ก็นะน่าจะมีน้ำล็อกเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีโบนัสเกิดขึ้นด้วยนะครับโอ้โหแฟนมวยมองอย่างไรสำหรับคู่นี้นะฮะ และคู่ต่อไปจะเป็นฟาบิโซ อนาเดนะฮะที่จะกลับมาป้องกันแชมป์กับวันฮีนะครับโอ้โหในกติกา MMA นะครับสำหรับคู่นี้นะแล้วก็โจณัฐวุฒินะครับโอ้โหกลับมาแล้วนะครับสำหรับพี่โจนะฮะจะเจอกับบัมปราซึ่งคู่นี้จะเป็นการแย่งชิงเก้าอี้ ranking ONE MuayThai รุ่นเฟเธอร์เวทโดยตรงนะครับที่โจเนี่ยติดอันดับ2แล้วก็บัมปราอันดับ4นะครับโอ้โหถ้าใครพลาดใครพังเนี่ยจะมีโอกาสหล่นไปแน่นอนนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าคู่นี้จะเป็นการกลับมาของโจณัฐวุฒิได้หรือไม่นะครับโอ้โหแฟนมวยก็ต้องรอติดตามกันนะครับ คู่นี้ก็ถูกคู่มากๆนะฮะไอ้หนูโจโจโจฮันกาซาลีลูกครึ่งมาเลเซียอเมริกันจะปะทะกับโยฮันเอซูบิยานจากโคลอมเบียนะฮะ ชกกันในกติกา MuayThai รุ่นฟลายเวทนะครับโอ้135 ปอนด์นะฮะสำหรับคู่นี้สดกับสดเจอกันแฟนมวยมองอย่างไรโจฮันหรือโยฮันนะฮะ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนน้องชายแชมป์โลกเฟดดี้แฮกเกอร์ตี้จะขยับเวทดวลจอร์แดนเอสซูบิยาในกติกา MuayThai รุ่นฟลายเวทนะครับโอ้โหเพิ่มความเดือดไปอีกหนึ่งคู่นะครับแฟนมวยคิดว่าไอ้หนูเฟดดี้เนี่ยจะสามารถปราบจอร์แดนได้ไหมนะฮะโอ้โหที่ล่าสุดเนี่ยเฟดดี้ก็ไปคิงใส่พระจันทร์ฉายซะแล้วนะครับโอ้โหดูไฟนี้เจ้าตัวจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ และคู่นี้ก็เดือดเกินต้านนะฮะไอ้ก้านยาวนาบิลจะแย่งชิงเก้าอี้ ranking นะฮะกับเคียมรันนาบติที่สถิติ22 ไฟไม่แพ้ใครนะครับโอ้โหสถิติเนี่ยจะมาหยุดที่ไฟนี้หรือเปล่านะครับโอ้โหนาบิลเนี่ยจะเป็นผู้ให้คำตอบนะครับแฟนมวยมองอย่างไรคิดว่านาบิลเนี่ยจะสามารถปราบเคียมรันได้ไหมหรือว่าจะเสร็จเคียมรันนะฮะโอ้โห และส่วนตัวผมก็อยากเห็นเจ้าเสสอดิชพันธ์นะครับเข้ามาชกในศึกนี้ด้วยครับหวังว่าน้องจะได้ขึ้นป้ายในศึกนี้ด้วยนะครับโอ้โหและแฟนมวยล่ะอยากเห็นใครในศึก ONE 170นะฮะโอ้โหก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับว่าจะมีนักชกไทยนักชกคนไหนบ้างนะครับเข้ามาร่วมชิงชัยในศึกนี้ด้วยนะครับโอ้โหที่ Impact Arena เมืองทองธานีในวันเสาร์ที่ 24 มกราคมต้นปีหน้านะครับแฟนมวยก็อย่าลืมติดตามเชียร์กันด้วยนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดผมขออภัยแฟนมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตามข่าวสารวงการ MuayThai รวดเร็วทันใจฉับไวอย่าลืมไปตามกันได้ที่ @py24 @py24 อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยนะครับผม